BYD สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้ายุโรป ด้วยยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าประจำเดือนเมษายนแซงหน้า Tesla เป็นครั้งแรก โดยเดือนเมษายนที่ผ่านมา ยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้า BYD ในยุโรปเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเป็น เจ็ดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คัน เติบโตถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และส่งผลให้ BYD ติดอันดับ หนึ่งใน สิบ แบรนด์ที่มียอดขายสูงสุดในตลาดยุโรป ขณะที่ Tesla ซึ่งเคยเป็นผู้นำตลาด มียอดจดทะเบียนรถใหม่ในยุโรป เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คัน ลดลงถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน สมาคมผู้ผลิตรถยนต์แห่งยุโรประบุว่า ยอดจดทะเบียนรถยนต์ใหม่ในสหภาพยุโรปช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ ลดลง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยตลาดรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฮบริดยังคงขยายตัวต่อเนื่อง ขณะที่รถยนต์ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงกลับมียอดขายลดลง ผู้เชี่ยวชาญมองว่ารถยนต์แบรนด์จีนกำลังเป็นที่นิยมในหมู่ผู้บริโภคชาวยุโรป ด้วยจุดเด่นด้านนวัตกรรม เทคโนโลยี และกลยุทธ์การปรับตัวให้เข้ากับท้องถิ่น ความสำเร็จนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมยานยนต์จีน แต่ยังชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของตลาดยานยนต์พลังงานใหม่ในระดับโลกด้วย